ครับกลับมาสู่รายการสาระแนจังนะครับช่วงนี้ครับช่วงแปลงฟันสนับสนุนโดยภาพยนตร์เรื่อง The Pacifier ครับปฏิบัติการพี่เลี้ยงพันธุ์ดุนะครับวันที่อะไรครับ
13 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์แต่ผมชอบพระเอกคนนี้มากนะวินดีเซล
เดี๋ยวนะ ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
ขึ้นมาอีกตั้งลิตรละ3 บาทแล้วนะตอนเนี้ย
น้ำมันดีเซล
ที่เราคุยค้างกันไว้ถึงเรื่องของการคิดมากแล้วก็คิดมากที่สุดก็คือเรื่องของการอกหักนะฮะคราวนี้คิดว่าเพลงนี้มันมีผลกระทบต่อการที่เรากำลังอกหักอยู่หรือเปล่าครับ
ผมว่า มีแน่ๆครับ
เพลงนี้มีผลกับบีมขนาดนั้นแรง เอ้ย
แหมเล่นมุกเหรอพี่
ว่า คิดว่าเพลงอะไรที่เศร้าที่สุดถ้าตัวเองอกหัก
ไม่ผมฟังเพลงแล้วผม ต่อให้เพลงเพราะแค่ไหนแล้วผมก็ไม่ได้แบบว่าในขณะที่ไม่ได้อกหักเนี่ยผมไม่รู้สึกอะไรมากรู้แค่ว่าเพลงนี้เพราะหรือเพลงไม่เพราะแต่พอถ้าเกิดอกหักเนี่ยผมเคยครั้งหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหสมองเราเหมือนแบบ เหมือนเครื่องแปลภาษา แปลภาษาเพลง เป็นภาษาภาพว่าคำนี้เป็นภาพไหนภาพอะไรภาพอะไรปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนมาเป็นน้ำตา
ไม่ ไอ้เคยปุ๊บปุ๊บที่ออกมาเป็นน้ำมูก
เอาเรื่องอกหักก่อนเคยอกหักบ้างไหม
เคยครับครับผมก็เนี่ยครับฟังเพลงช้าๆซึ้งๆแบบดัดๆแล้วก็ขับรถไปร้องไห้ไปครับ
เหรอ
ตอนนั้นจำได้เลยมีอยู่ครั้งหนึ่งผมอกหักแล้วก็ไปจอดรถไว้ตรงทางขึ้นมาบนคลองครับเป็นที่จอดรถบนคลองเป็นที่จอดรถบนคลองผมก็
อ๋อที่ทางขึ้นเลย
ใช่ครับไม่ใช่เป็นที่จอดรถของมาบุญคลองครับผมขอโทษครับ
น้องเราถูกแล้วมันไม่เข้าใจ
ครับผมก็เดินขึ้นรถมา เปิดวิทยุ
โอ้โหเพลงมาเท่านั้นแหละ
ครับผมก็ร้องไห้ขับรถไปร้องไห้ไป
ไหนลองร้องดิเอา
ประมาณนี้ครับ
ทำอะไรก็น่ารัก
มันแบบมันเศร้าครับแล้วออกมารถติดตลอดเลยทางรถแบบ
แต่ location ไม่ได้
location มันไม่ได้ครับ
location ไม่ได้ครับจริงๆถ้าจะอกหักให้ดีเนี่ยมันอยู่ที่สถานที่ด้วยนะแต่รู้สึกว่าเป็นที่ที่เศร้าหมองมากๆนะครับสำหรับที่อกหักเนี่ยรู้สึกจะเป็นทะเลว่าไหม
ทะเลมันก็มันได้ทั้งความรู้สึกที่ จริงๆความรู้สึกเหงามันเยอะกว่านะครับในทะเลเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ไปกับเพื่อนเราเยอะๆนะ
อย่างมิวสิกวิดีโอเนี่ยของ คิดมากเนี่ย
เด็กคิดมากนี่ก็ทะเลเหมือนกัน
ก็ทะเลเหมือนกัน แต่เราก็จะมีมิวสิกวิดีโออยู่เวอร์ชันของสาระแนเราจะให้ดูกันนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณแดนและคุณบีมมากนะครับที่วันนี้มาบ่งบอกถึง สิ่งต่างๆที่ผู้ชายหลายคนคิดมากเรื่องนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับ มิวสิกวิดีโอครับคิดมากครับไปชมกันเลย
ฉันรู้ว่าทางตรงเธอคงจะไม่พอใจว่าฉันเศร้าสีทำไม แต่คงต้องพูดออกไป ว่าฉันไม่รู้จริงๆว่าเธอยังคงมีกันยังมีแค่ฉันในใจ ยังเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า คนฟังห่างเหินเกิดขึ้นเมื่อตอนฟังเพลงดันดี แอบเหงาทุกวัน คนฟังก็เริ่มจะเบื่อ มันโทรไปขอ ดีเจนี่ลองว่าเพลงฟรีเริ่มจะเอา คนเอา แอบเหงามันเก่าไป ก็เลยต้องถามความแน่ใจว่าเพลงยังดี คนฟังที่พูดจะ บอก ว่าหอยแค่คิดมากไปอย่าไปเสียใจ ว่ามันน้อยเลยน้อยใจ โลกมันเบื่อไม่เหลือใคร บอกกัน เจ๊งแล้วใช่ไหม ต่อไปจะไม่ถามเลย หอยดังเหมือนเดิมใช่ไหม
ใจเย็นๆหอยใจเย็น
แดนบีไม่ดังใช่ไหม
เขาว่าดังกว่าหอยเยอะ
บอกหอยให้หอยวางใจ
ภาวนา
หอย
หอยขาลง
หอยหล่อเหมือนเดิมใช่ไหม
แดนดีกับเขาขาขึ้น
แดนบีไม่ดังใช่ไหม
ไม่ใช่เขาว่าขาขึ้น
บอกหอยให้หอยวางใจหน่อย
แต่ หอยขาลงต้องเข้าใจนะ
ว่าแอบเหงา
เขาว่าขึ้นลิฟต์หอยเดินลงด้วย
ยังดังเหมือนเดิ
อะไรยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ม
แดนบีเขาขาขึ้นส่วนหอยขาลงไม่ใช่ขาลงอย่างเดียว แต่ขาสั้นด้วย นี่ถ้าเราออกคู่ไปเนี่ยดังไปนานแล้วชิงออกเดี่ยวแอบเหงา
เราออกไปทั้งคู่เลยปะ
เอาคู่เลยเหรอ
ไป
ไปไหน
ไปขี้ทั้งคู่เลยปะ
อืม
หอยดังเหมือนเดิมใช่ไหม
ใจเย็นๆหอย
แดนบีไม่ดัง